ชีวิตติดขัดขณะนี้ ยังไม่สายเกินที่จะแก้ไข แม้ชีวิตผิดพลาดสักเพียงไร ขอหัวใจใฝ่ดี มีคุณเอ่ย เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ตำบลคอนสารอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิตมาภาพ พระอาจารย์โตพินันโทผู้รวบรวมสาระธรรมะดีส่งถึงน้องพี่ทุกพื้นที่บนโลกออนไลน์ด้วยมิตรภาพและไมตรีชวนทั้งหลายทำความดีสร้างบุญสร้างบารมีไปพร้อมๆกันบนโลกออนไลน์ เสนอเรื่อง ชีวิตติดขัดเพราะสิ่งนี้ สรรพสิ่งทั้งหลายล้วนมีเหตุมีผลในตัวของมันเอง คนที่ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองทั้งชีวิตส่วนตัวครอบครัวหน้าที่การงาน เพราะเขาสร้างเหตุดีขยันรับผิดชอบกระตือรือร้นเป็นคนมีน้ำใจชีวิตเขาจึงก้าวหน้าและก้าวไกล อีกมุมมองหนึ่งท่านผู้ชมทั้งหลาย ทำไมเกิดความผิดพลาดคาดหวังอยู่ร้อนนอนทุกข์หาความเจริญรุ่งเรืองไม่ได้ เราลองมาสำรวจตรวจสอบดูว่ามีสาเหตุอะไรบ้าง ที่ทำให้ชีวิตมันติดขัดมันฝืดเคือง หรือมันไปไม่เต็มที่เป็นประเภทลุ่มลุ่มดอนดอนขึ้นขึ้นลงลง จนงงกับชีวิต วันนี้มีคำตอบไปพร้อมๆกัน 1. อกตัญญู คำว่าอกตัญญู ก็คือ การ ลบหลู่บุญคุณผู้มีพระคุณทั้งหลาย เรียกว่าไม่รู้คุณและก็ไม่ตอบแทนบุญคุณ เรียกว่า บ้านเราเขาเรียกว่า ลบหลู่ดูถูกผู้มีพระคุณนั่นเอง เรียกว่าอกตัญญู คือไม่ตอบแทนท่าน ไม่รู้บุญคุณเช่นไม่รู้บุญคุณพ่อแม่ไม่ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ พอมีชีวิตมีเงินมีงานมีกิจการมีความสุขสำเร็จแล้ว ไม่ตอบแทนท่านไม่ช่วยเหลือท่านไม่สงเคราะห์ไม่เอาใจใส่ไม่แบ่งปันหนักๆไม่เคารพไม่ให้เกียรติไม่เกรงใจ หนักกว่านั้นก็คือไม่ไปมาหาสู่ดูแลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน แล้วชีวิตจะไม่ติดขัดได้อย่างไร แม้แต่ต้นกำเนิดเกิดชีวิตยังบำรุงไม่ได้ แสดงน้ำใจไม่ได้ แล้วคนอื่นล่ะเขาจะมีน้ำใจเขาจะมาช่วยเหลือมาสนับสนุนส่งเสริมให้เราได้ดีขึ้นได้อย่างไร เมื่อ พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดจริงเรายังตอบแทนไม่ได้เรายังรักท่านไม่เป็นเรายังสนับสนุนท่านไม่ได้เต็มที่ท่านอยู่อย่างแบบอดอดอยากอยากอยู่ด้วยความลำบากยากแค้น เพราะฉะนั้น นิสัยนี้เป็นนิสัยที่ไปฉุดรั้งให้ชีวิตติดขัด การงานขัดข้องชีวิตคู่อยู่ร้อนนอนทุกข์ การเงิน ไม่คล่อง นะการเงินขาดสภาพคล่อง สุขภาพก็ไม่ค่อยดีจิตใจก็ไม่ค่อยงาม ก็มาปรับเปลี่ยนเป็นกตัญญูรู้คุณขอโทษเลิกโกรธให้อภัย ผูกมิตรกับบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณชีวิตเราจะอบอุ่นและเดินทางต่อไปได้ 2. ดูถูกคนอื่น คำว่าดูถูกคนเราเกิดเป็นคนท่านผู้ชม อย่าดูถูกคนอย่าเอาเปรียบคนอย่ากลั่นแกล้งคนอย่าใส่ร้ายคน นะ และก็อย่าไป เบียดบังรังแกคน เพราะถ้าเราไปทำกับคนอย่างไรสิ่งที่เราทำก็จะสะท้อนย้อนมาให้เราได้รับสิ่งที่เราทำเอาไว้เพราะองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ยังเวเสวติตาทิโสคบคนเช่นไรเป็นคนเช่นนั้น นะคือทำอย่างไรก็เป็นเช่นนั้นคบคนไม่ดีก็ได้สิ่งไม่ดี นะไปเกี่ยวข้องกับสิ่งไม่งามเราก็จะได้สิ่งที่ไม่งาม ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผิดกฎหมายศีลธรรมเราก็จะได้รับทุกข์รับโทษ เพราะฉะนั้นเลิกดูถูกคนให้เกียรติคนเขาจะจนเขาจะสวยเขาจะขี้เหร่ ก็อย่าไปดูถูกเขาด้วยสายตาท่าทาง อย่าไปดูถูกเขาด้วยคำพูดเยาะเย้ยถากถางเปรียบเปรยไปในทางที่ไม่เหมาะไม่ควรจงให้เกียรติคนเราจะได้รับมิตรจากคนเจริญในหมู่คน และได้รับความชื่นชมได้รับการช่วยเหลือสงเคราะห์สนับสนุนจากคนเพราะเราทำดีกับคนเลิกดูถูกคนชีวิตจะไม่ขัดสนและไม่ติดขัด 3. จนน้ำใจ เพราะไม่เคยช่วยเหลือใครแต่ก็หวังว่าจะให้ใครๆมาช่วยเรา ไม่เคยสงเคราะห์คนอื่นก็หวังว่าจะให้คนอื่นมาสงเคราะห์เรา ไม่เคยไหว้คนอื่นก็อยากให้คนนู้นนั่นนี่มาไหว้แสดงความเคารพเรา ไม่เคยยิ้มให้คนอื่นแต่อยากจะให้คนอื่นยิ้มให้เรา ไม่เคยแบ่งปันให้ใครแต่ก็อยากให้ใครๆแบ่งปันให้ฉันมอบให้ฉัน และ take care ดูแลฉัน ฉันไม่เคย take care ดูแลคนอื่นเพราะฉะนั้น อย่าเป็นคนน้ำใจอย่าเป็นคนจนน้ำใจหรือแล้งน้ำใจ หรือเป็นคนขาดน้ำใจนะเพราะฉะนั้นต้องปรับใหม่ท่านผู้ชมให้เป็นคนมีน้ำใจ ช่วยอะไรใครได้ให้ช่วยสงเคราะห์ใครได้สงเคราะห์เธอแบ่งปันอะไรพอจะแบ่งปันแบ่งปันความรู้แบ่งปันความดีแบ่งปันของกินแบ่งปันเสื้อผ้าแบ่งปันเงินทองของใช้ ที่มันจำเป็นเพราะหลายคนจำเป็นต้องใช้บางคราวมันถึงภาวะคับขันอุ้ย ชักหน้าไม่ถึงหลังมันก็จำเป็นที่จะต้องขอน้ำใจจากคนที่มีน้ำใจอันดีไมตรีอันงามเพื่อส่งเสริมชีวิตให้ปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีเพราะฉะนั้นน้ำอื่นบนโลกใบนี้มีมากมายน้ำฝนน้ำกลั่นน้ำกรองก็ยังเป็นรองน้ำใจเพราะฉะนั้นมีน้ำใจใครๆก็รักเคารพเกรงใจให้เกียรติ สนับสนุนส่งเสริม อยากเข้าใกล้อยากร่วมกิจกรรม 4. ใส่ร้ายผู้อื่น นิสัยนี้ก็ไม่ดี ใส่ร้ายคนนู้นใส่ร้ายคนนี้ นะ เขาเรียกว่าใส่ร้ายป้ายสีนินทาดูถูก เรื่องไม่เป็นจริงก็ใส่ร้ายพูดโฆษณาไปก่อนล่วงหน้าไม่ชักหน้าไม่ถามหน้าถามหลังว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรก็ฉันไม่ชอบคนเนี้ยเขาก็ใส่ร้ายทั้งที่เขาทำดีถูกต้องเหมาะสมก็ไปบอกว่าทำไม่ถูกทำไม่เหมาะสมอย่างนู้นอย่างนี้เรียกว่าพูดตรงกันข้ามกับความดีพูดตรงกันข้ามกับความถูกต้องเหมาะสมใส่ร้ายคนอื่น เอาไปเอามามันก็จะมีคนมาใส่ร้ายเราดูถูกเรากลั่นแกล้งเราเพราะบาปกรรมที่ทำไว้ก็จะสะท้อนย้อนคืนมาทำอย่างไรก็ได้เช่นนั้น คิดร้ายกับเขาก็มีคนอื่นมาคิดร้ายทำร้ายเขาก็มีคนมาทำร้ายโกหกปิ้นป้อนเขาก็จะมีคนมาโกหกปิ้นป้อนเขาหลอกลวงต้มตุ๋นเขาก็จะมีเจ้ากรรมนายเวรแต่สภาพเป็นคนอื่นมาต้มตุ๋นหลอกลวงเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นชีวิตขึ้นลงลงเพราะเราชอบใส่ร้ายคนอื่น ไม่ให้เกียรติเขา ไม่สงบปากไม่สงบคำเวรกรรมจึงตามสนอง 5. ฝ่าฝืนกฎระเบียบ ชีวิตที่ลุ่มลุ่มดอนดอนขัดสนเพราะไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบ ไม่ปฏิบัติตามกติกาของหน่วยงานองค์กรชุมชนสังคมประเทศชาติ เป็นคนแหกคอกนอกระเบียบ นะไม่มีกติกาไม่มีวินัยในการดำเนินชีวิต ไม่มีวินัยทางการเงินมีแต่หามีแต่จ่ายแต่ไม่รู้จักเก็บออมไม่รู้จักประหยัดกินประหยัดใช้ไม่รู้จักวางแผนการเงินให้ดี ไม่รับผิดชอบในหน้าที่ นะ ไม่มีระเบียบ ไม่ทำหน้าที่ไปก้าวก่ายหน้าที่ไม่ทำหน้าที่ก็ไปละเลยหน้าที่เพิกเฉยหรือไม่ทำเลย นั่นเรียกว่าฝ่าฝืนกฎระเบียบหน้าที่ที่ให้ทำแต่ดันไปทำหน้าที่ที่ไม่ใช่ เพราะความถูกใจ พอถูกใจมากๆก็ล่วงละเมิด ไปล่วงละเมิดคนอื่นนะทำให้ผิดกฎกติการะเบียบ ไม่รับการยอมรับไม่รับซีขั้นโบนัส จากผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้างานทั้งหลายก็จะมาบ่นโอ้ยทำดีแล้วไม่เห็นได้ดีเลย ก็เป็นว่าชอบฝ่าฝืนกฎระเบียบ มาไม่ทันเวลา เลิกก็เลิกก่อนเวลามาก็มาสายกลับก่อนเวลานะลาประจำเช้าค่ำ เฮฮาสนุกสนานไม่รับผิดชอบ อย่างนี้ชีวิตจะไม่ขัดสนได้อย่างไร อยากให้มีชีวิตที่ดีขึ้น จงปฏิวัติตัวเองปรับปรุงตัวเอง รีไซเคิลตัวเอง ด้วยการมีระเบียบ มีสัจจะในการทำงานรับผิดชอบหน้าที่ลุกขึ้นมาพัฒนาชีวิต แล้วชีวิตเราก็จะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีมีคุณค่า ข้อที่ 6 เอาเปรียบมักง่าย คนที่ชอบเอาเปรียบคนอื่นชีวิตเขาก็จะลุ่มลุ่มดอนดอนพอจะเจริญ ในหน้าที่การงานยศศักดิ์ตำแหน่งอ้าว มีคนมาเอาเปรียบมีคนมากลั่นแกล้งเพราะชอบเอาเปรียบไม่ทำงาน แต่อยากมีผลงาน ทำครึ่งครึ่งกลางกลาง แต่อยากได้รางวัล ไม่ทำงานเลย แต่ก็ชอบแอบอ้างเอาผลงานคนอื่น อันนี้เรียกว่าเป็นคนชอบเอาเปรียบ เมื่อชอบเอาเปรียบมากๆไม่ทำแต่อยากได้เป็นนิสัยของคนพาล นะเพราะฉะนั้นควรหลีกเว้นคบค้าสมาคมนิยมชื่นชม แล้วความที่เป็นคนมักง่าย นะขาดระเบียบ ขาดวินัยในตนเอง ขาดมารยาทที่ดีในการอยู่ร่วมกับคนอื่น ก็กลายเป็นคนเอาเปรียบมักง่าย ไม่ชอบเคารพกติกา ก็เลยอยู่อย่างหวาดผวา หาความสุขสงบร่มเย็นไม่ได้ 7. คิดร้ายพูดร้าย ก็เพราะความคิดนี่แหละ ชีวิตถึงร้ายร้อนรน ลุ่มลุ่มดอนดอนติดขัด เพราะเป็นคนคิดร้ายไม่คิดดี คิดร้ายก็หมายความว่าท่านผู้ชมทั้งหลาย พอเขาจะพูดอะไรเรื่องดีก็บอกว่าทำไม่ได้หรอก นะไม่สามารถทำได้แน่นอน หรือทำไม่สำเร็จหรอกนี่เขาเรียกว่าคิดร้าย มองในแง่ลบ ยังไม่ได้ทำแค่จะพูดปรึกษากันก็ปฏิเสธ หรือมองในแง่ลบหรือตัดโอกาสหรือไม่ให้ความร่วมมือเลย อันนี้ก็เรียกเป็นคนที่คิดร้าย กลัวจะทำงาน กลัวจะเหนื่อย แต่พอพูดถึงเรื่องได้ รางวัลได้ของตอบแทนนู่นนั่นนี่อ้าว เสนอหน้าอยากจะได้อยากจะทำ แต่พอให้ทำจริงๆไม่ทำ เป็นซะอย่างนั้นเขาเรียกเป็นคนคิดร้าย คิดร้ายยังไม่พอนะก็กลายเป็นคนพูดร้าย พูดจาคำหยาบไม่น่าฟัง พูดจาคำเท็จโกหกปิ้นป้อน พูดจาเพ้อเจ้อหาความเป็นจริงไม่ได้ พูดจาส่อเสียด ให้คนอื่นเขาเสียหาย ให้เพื่อนร่วมงานเจ็บใจ เป็นซะอย่างนั้น กลุ่มคนประเภทนี้ทำไมชีวิตเขาจะไม่ลุ่มดอนหรือติดขัดท่านผู้ชม เพราะคำพูดนั่นเอง โบราณท่านว่า เวลาคิดร้ายเนี่ยอย่าพูดออกมา หมายความว่ายังไง เวลาคนเราคิดอะไรไม่ดีเนี่ยอย่าพูดนะมันจะเป็นกรรม กรรมของคนเราเนี่ยมี3ประเภท กายวาจาจิต กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ถ้าแบ่งเป็น 100% ท่านผู้ชมเอา3มาหารก็จะได้อย่างละ 33.3% เมื่อเราคิดร้ายสมมติคิดร้ายก่อนนะพอคิดร้าย คิดไม่สร้างสรรค์ดูถูกเบียดบังน้อยเนื้อต่ำใจทำไม่ได้ อย่างนู้นอย่างนี้ปฏิเสธอย่างเดียว แล้วก็พูดออกมา พอพูดปุ๊บ วจีกรรมกับมโนกรรม ก็คือการคิดไม่ดีกับการพูดไม่ดีบวกกัน 33.3% เป็นเท่าไหร่เป็น 66.66% ท่านผู้ชมทั้งหลายเกินครึ่งครับนั่นแหละเป็นกรรมเรียบร้อยแล้วจะส่งผลสะท้อนย้อนมาให้คนที่พูดไม่ดีเนี่ย ประสบกับสิ่งเหล่านั้นพอจะไปทำอะไรเขาก็จะทำไม่ได้ เริ่มไม่ได้แม้จะเป็นเรื่องง่ายแม้จะเป็นเรื่อง เล็กๆน้อยๆเขาก็จะทำได้ยากมากเพราะเป็นคนคิดในทางร้ายหรือคิดในทางลบ แต่ตรงกันข้ามถ้าบุคคล เดิมนั่นแหละปรับเปลี่ยนความคิด เป็นคนที่คิดดีคิดงามคิดกว้างคิดไกลคิดสร้างสรรค์ เขาคิดออกมาแล้วมันก็เป็น 33.3% พอพูดออกมา กิจกรรมเนี้ย มันก็พอทำได้นะขอให้เราทุกคนร่วมแรงร่วมใจแม้จะมีปัญหามันก็น่าจะแก้ไขได้เพราะถ้าโครงการกิจกรรมนี้เสร็จนี้เกิดประโยชน์กับครอบครัวกับชุมชน กับ สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆชุมชนเรา ควรร่วมแรงร่วมใจกัน ทิศทางที่ดีโอกาสดีก็จะเกิดขึ้น นี่คือพูดดีคิดดีท่านผู้ชมทั้งหลาย คิดในเชิงบวกกิจกรรมนั้นก็เกิดขึ้นทุกคนก็รับประโยชน์ร่วมกัน นี่เปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆ พอ คนที่คิดได้ในประเภทหลังพอไปทำกิจกรรมอะไรกิจกรรมเล็กน้อยอื่นๆก็สามารถจะดำเนินไปในทางที่ดีพอเริ่มต้นจากความคิดดีพูดดีแน่นอนก็ส่งผลไปถึงการกระทำที่ดีขึ้นแม้อาจจะผิดพลาดก็มีบ้างเล็กน้อยเพราะทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน 8 ขายเพื่อนพ้อง เอาเพื่อนคนนู้นไปขายเอาคนนี้ไปขาย ไปนินทาเขาอุ้ยเขาได้สำเร็จก็เพราะว่าอุ้ยมีเส้นมีสาย นะเพราะว่าฟุกมั้ง นะหรือโดยบังเอิญมั้ง เพราะฉันนี่แหละช่วยเหลือเขาถึงได้คนนั้นก็ไม่มีความสามารถเขาไม่มีความดีหรือไม่มีประสบอาการอะไรหรอก เรียกทำนองว่าเอาความดีใส่ตัวเอาความชั่วใส่เพื่อนฝูง นี่ก็เรียกว่าคนขายเพื่อน ชีวิตเขาจึงลุ่มลุ่มดอนดอนติดขัดเพราะไม่จริงใจกับเพื่อน ไม่จริงใจกับคนรอบข้าง เขาจึงได้รับ สิ่งที่อ้างว้าง สิ่งที่ไม่ดีงามเกิดขึ้นกับชีวิต เพราะชอบขายเพื่อน ไม่รักเพื่อนไม่ส่งเสริมเพื่อน 9. ขาดความปรองดองสามัคคี ชีวิตที่ติดขัดเพราะทำงานร่วมกับคนอื่นไม่ได้ ปรับตัวอยู่ร่วมกับคนอื่นไม่ได้ทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นไม่ได้อย่างเนี้ยเป็นจุดอ่อนของชีวิต และจะมีความสุขได้อย่างไรเพราะสุดท้ายคนเราก็ต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นอยู่ร่วมกับครอบครัวอยู่ร่วมกับเพื่อนร่วมงานอยู่ร่วมกับญาติร่วมบ้านชุมชนซอยเดียวกัน จำเป็นที่จะต้องปรับกายปรับจิตปรับชีวิตของเราถ้าไม่ปรับชีวิตไม่ดีขึ้นหรอกท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะฉะนั้นปรับเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี ปรับความตระหนี่ให้เป็นคนมีน้ำใจ ปรับความโกรธเกลียดให้รู้จักอภัย ปรับความขาดวินัยให้มีระเบียบ ปรับจากความเป็นคนเอาเปรียบให้รู้จักแบ่งปัน ปรับจากเป็นคนที่คิดแคบให้เป็นคนคิดสร้างสรรค์ ปรับจากคนที่ ไม่เอาพี่เอาเพื่อนเอาน้องก็ปลองดองสามัคคีทำความดีร่วมกัน ฉันดีคุณดีแล้วก็มาทำดีด้วยกัน ชีวิตไม่ติดขัดรับรองปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนขอบคุณทุกท่านที่เมตตารับชมรับฟังคลิปธรรมะสาระความรู้คู่คุณธรรมสาธุโขโมทนาภาให้ชื่นจิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสันอายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ย เจริญพรเจริญธรรม